เดี๋ยวมีติ๊บ
ดีมันมีตุก
อ้าวทำไปทำไปอุดรกับถาวรนี่ หญ้างามงามแม่หญ้าแม่เนาะเขาเอามาใหม่ๆมันเลยสวยขนาดเลย ดีป่ะเดียว หญ้างามในหญ้ามาใหม่ๆมันบ่ได้ทันได้อันนั้นเด้นี่อีแม่ว่า
เกิดดีไปแล้ว
แม่นอยู่เกิดก็สิงามคักอยู่นี่ อันหยังคือโยนถิ่มทั่วแต่ตาเอ้ยคุณตา
เอาหัวบ้างพี่
เอาดอกไม้มาสิ ดอกดาวเรืองสวยๆจะไปลงตรงไหนเนี่ย วางไว้ตรงนี้ สวยมากเลยดาวเรืองของแม่ แม่ชอบ กินข้าวแล้วจังมาเด้อลูกเด้อ จังมาเดี๋ยวแม่ก็สิกินข้าวก็พอแล้วก็สิจังสิปลูกซอยกัน ได้แก้สุดออกก่อน เอาสุดพนักงานใส่กันมานี่
เอาไก่ลงไป
เอาลงแล้วจ้า
เอาไว้ลูกตัวนึง
จ้า อาซัมนี่เด้อโอเคโอเค ขอบคุณครับ ความมันก็สิได้ลง